สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกท่านค่ะมาชมโครงการบ้านทาวน์โฮมในย่านของจังหวัดชลบุรีกันบ้างค่ะ และโบก็อยู่ที่นี่แล้วกับโครงการ Smart Land Village ค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่บ่อวินศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ เดินทางได้อย่างสะดวกสบายค่ะ และสำหรับโครงการแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับชุมชน อยู่ใกล้ทั้งตลาดนัดโรงเรียนและสถานพยาบาลอีกด้วยค่ะส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการแห่งนี้มีทั้งสระว่ายน้ำสวนหย่อมและสนามเด็กเล่นค่ะ และมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ส่วนบ้านที่โบจะพาไปชมนั้นนะคะ เป็นบ้านทาวน์โฮมขนาดถึง สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ ในบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหน ตามไปชมในคลิปนี้กันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังที่เราจะพาไปชมกันวันนี้นะคะ อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับห้าหกสาม ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะอยู่ติดริมถนนเมนหลักเลยค่ะ เดินทางได้อย่างง่ายนะคะ เข้ามาจากหน้าโครงการค่ะ และสำหรับภายในบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านทาวน์โฮมแบบขนาด สอง ชั้นค่ะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ พื้นที่บ้านนะคะอยู่ที่ สามสิบ ตารางเมตรค่ะ หน้าบ้านนะคะกว้างอยู่ที่ ห้า เมตรค่ะ ส่วนในบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหน เราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ เดินเข้ามาในบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ เข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ โถงตรงนี้นะคะ คุณสามารถนะคะแบ่งสัดส่วนพื้นที่ได้อย่างลงตัวเลย บริเวณด้านหน้านะคะ ที่อยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้านตรงนี้ค่ะ เราสามารถทำเป็นมุมรับแขก ฝั่งตรงข้ามที่ติดกับริมกำแพงนี้ จะเป็นบันไดที่ขึ้นไปชั้นสองค่ะ คุณสามารถ built-in นะคะ เป็นชั้นวางทีวี ส่วนฝั่งด้านนี้ค่ะ ที่ติดกับริมกำแพงบ้านแบบนี้นะคะ เราสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นนะคะ โซฟา หรือจะเป็นโคมไฟแบบตั้งโต๊ะหรือว่าตั้งพื้นขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะ และก็ที่สำคัญเลยค่ะ ด้านในของตัวบ้านค่อนข้างกว้างนะคะ คุณสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารแบบไซส์ใหญ่ แปด ที่นั่งหรือว่า สิบ ที่นั่งก็ยังมีพื้นที่แบบเหลือๆเลยค่ะ ถัดจากมุมนะคะที่คุณสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้แล้วนะคะ ก็จะมีส่วนด้านหลังของตัวบ้าน ในส่วนที่เป็นด้านหลังของตัวบ้านตรงนี้ค่ะ เรามีการต่อเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณสามารถ built-in เป็นครัวไทยก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้เขาออกแบบมาได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เพราะว่าด้านหลังของโบตรงนี้นะคะ ก็จะมีฝั่งด้านหนึ่งที่เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำด้านล่างตรงนี้ชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ และอีกหนึ่งฝั่งที่อยู่ใต้บันไดค่ะ ตรงนี้นะคะเขาทำมาเป็นพิเศษเพื่อเป็นห้องเก็บของได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมกันต่อเลยค่ะ สำหรับชั้น สอง นี้นะคะจะมีอีก สาม ห้องนอนค่ะ และ สอง ห้องน้ำ ห้องนอนแรกที่โบจะพาไปชมกันจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ หรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะ จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้าน ห้องนี้นะคะพื้นที่กว้างมากๆค่ะ ซึ่งคุณสามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาดใหญ่ หก ฟุต หรือว่า King Size นะคะ หรือว่าใครอยากจะ built in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมนะคะ อยากจะทำเป็นมุม walk in closet เอาไว้แต่งตัวก็ได้ค่ะ และที่ห้องแห่งนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวแล้วค่ะ และมีประตูที่สามารถเชื่อมต่อออกไประเบียงห้องหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ และอีก สอง ห้องนอนค่ะ จะเป็นห้องนอนไซส์ขนาดกลางและขนาดเล็ก แต่ว่า สอง ห้องนอนตรงนี้นะคะ คุณสามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด ห้า ฟุต หก ฟุตก็ยังได้ค่ะ และยังมีระเบียงห้องนะคะ ที่คุณสามารถออกไปรับลมด้านนอกของบ้านได้อีกด้วยค่ะ และด้านบนตรงนี้ค่ะ ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ ห้องน้ำนี้มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านสมาร์ทแลนด์ เริ่มต้นที่บริเวณตลาดสมาร์ทแลนด์ ขับตามทางไปประมาณ สี่ กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
และที่นี่ค่ะ โครงการ Smart Land Village หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ที่โบพามาชมกันค่ะ ท่านไหนที่อยากจะชมสถานที่จริง หรือสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ปรึกษาการขายของเราค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากที่นี่แล้วโบยังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าในย่านของจังหวัดชลบุรี และกรุงเทพมหานครอีกมากมาย ให้คุณติดตามกันได้ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ อี พี หน้าอยากจะให้โบพาไปชมบ้านหรือว่าคอนโดที่ไหน พิมพ์มาบอกกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ